สวัสดีครับพบกับหงแดงอีกครั้งควันหลงมวยไทย7สีอาทิตย์ที่31กรกฎาคม ควันหลงมวยไทย7สีวันนี้หงแดงให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะว่าอาจารย์ที่เคยสอนหงแดงในช่วงเวลาสั้นๆขณะที่เรียนอยู่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน อาจารย์ทาวุฒิปลื้มสำราญ อาจารย์ได้ขอลาออก จากการเป็นกรรมการเทคนิคช่อง7สี อาจารย์ยังสุขภาพดี อาจารย์ยังทำหน้าที่ได้ แล้วที่สำคัญ อาจารย์เป็นผู้ตัดสินน้ำดี คนหนึ่งของเมืองไทย ที่หงแดงเคยเจอมา วันนี้ รู้สึกเสียดาย แล้วขออวยพรให้อาจารย์ สุขภาพแข็งแรง อยู่กับพวกเราไปนานๆ ควันหลงมวยไทย7สีวันนี้ มวยไทย7สีทั้ง4คู่หงแดงเข้าคู่เดียวนะ เข้าคู่สุดหล่อ แต่วันนี้อยากพูดมากทั้ง4คู่ วันนี้ FC เชฟต้อมคุณพี่ศักดิ์สิทธิ์ร่มวาปี ทิติพรหอมระรื่น ทิติพรตรีโพคา คนเมืองศรี มูฮัมหมัดมะแซ อีกหลายๆคนที่ไม่ได้กล่าวถึงหงแดงขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ควันหลงมวยไทย7สีทั้ง4คู่ในวันนี้ คู่หนึ่งนะ วันผู้ใหญ่เจอศักนาคา มวยคู่นี้วันผู้ใหญ่นะสูงยาวเข่าดีขณะที่ศักนาคาเตี้ยกว่า3ยกแรกนี่วันผู้ใหญ่ดูดีกว่านะ แต่ยก4ยก5หลงเหลี่ยมแข้ง มวยคู่นี้แพ้กันที่ประสบการณ์ แพ้กันที่ความเก๋าจริงๆเลยนะ3ยกแรกนี่วันผู้ใหญ่ดูดีกว่า4 5เดินออกหลงร่องแข้งหลงเหลี่ยมโอ้โห แพ้ลงมาอย่างน่าเจ็บใจ ส่วนคู่สองเนี่ย เพชรสังวานเจอกับเจ้าอินทรี เพชรสังวานนี่วันนี้มาตัวใหญ่ ไม่ต้องคุมน้ำหนักขณะที่เจ้าอินทรีตัวเล็กกว่าวันนี้ได้อัดฉีด100,000นะเจ้าอินทรี ชกไปชกมานะ สดนี่สู้เก๋าไม่ได้เลย เจ้าอินทรีวันนี้เก๋ามากขณะที่เพชรสังวานเนี่ย เรื่องของใจก็ยังไม่ได้ วิธีการชกก็ยังไม่ได้ ต้องปรับปรุงแก้ไขอีกหลายอย่างเลย วันนี้แพ้อย่างหลุดลุ่ย แพ้แบบไม่มีทรงอ่ะ วันนี้ขอชมเจ้าอินทรี ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมากๆมาถึงคู่3ซึ่งเป็นคู่เดียวที่หงแดงชี้มวยเด็ด วิเคราะห์แล้วเข้า วันนี้นะเจอกล้าประจนกล้าประจนเจอกับสุดหล่อ โอ้โหขอบอกว่ากล้าประจนอีกจอมเก่า เจอสุดหล่อเนี่ย วันนี้โจทย์หินแต่วันนี้เหลือเชื่อ กล้าผจญ3 ปีชก3 ครั้ง ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีสุดๆวันนี้แลกเข่าแลกศอกนะ กับนักชกรุ่นน้องแบบมึงทีกูที โอ้โหมันมากมากแล้วได้เป็นคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์นี้ของช่องเจ็ดสีด้วย ส่วนสุดหล่อได้รับอัดฉีดจากสจ.โต้ง วันนี้นะ 50,000 รวมดุเดือด ก่อนชกชนะหลังชกโอ้โหเบ็ดเสร็จ สุดหล่อรับ เกือบ 150,000นี่ต่อยช่องเจ็ดนะ สุดหล่อรับเกือบ 150,000ขอบอกว่านายแน่มาก ขอชมกล้าไปจนด้วยนายก็แน่เหมือนกัน FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงเลยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาถึงคู่สุดท้าย เพชรเจอเพชรโฟกัส วันนี้นะ โฟกัสเนี่ยถ้าชนะได้เสื้อสามารถช่อง7เพราะชกที่ช่อง7มา7ครั้ง ชนะ6เสมอ1วันนี้ถ้าชนะได้เสื้อสามารถ ส่วนเพชรเคยชนะน็อกเพชรโฟกัสมานะเคยชนะน็อกโฟกัสมา ยก3วันนั้นต่อย113วันนี้ขอบอกว่า เพชร ต่อยต่ำกว่ามาตรฐานนิดหนึ่ง ไม่มีอาวุธนำเลย กะเดินเข้าไปต่อยเขาเอาตายอย่างเดียว ไม่มีอาวุธนำ วันนี้ โฟกัสต่อยสบายมากๆ แตกทั้งคู่นะโอ้โหแตกหมอเย็บนานมาก โฟกัสเนี่ยไม่ลึกแต่แผลใหญ่ ขณะที่เพชรนี่ แผลลึก โอ้โหเย็บหลายเข็ม วันนี้ โฟกัสทำได้สำเร็จนะ ผมได้คุยกับ คิดเปตอง ได้คุยกับทหารเอก ทหารเอกบอกตกใจมากยก5ทำไมเพชรไม่เดิน คิดเปตองกับทหารเอกบอกว่ายก5นี่เขากลัวมากๆกลัวว่าเพชรจะออกมาเดินต่อย แล้วโฟกัสเนี่ย มีโอกาสหลับหล่นมีโอกาสเมาได้ เพชรไม่เดินโฟกัสเลยสบาย เชื่อมั่นอะไรถึงไม่เดิน วันนี้โฟกัส ชนะเพชร ล้างตาได้สำเร็จแล้วเป็นการล้างตาที่ได้เสื้อสามารถ ที่ช่องเจ็ดสี โอ้โหมันโก้จริงๆนี่คือควันหลงมวยไทยเจ็ดสี อาทิตย์ที่31วันนี้เวลาหมดเวลา เดี๋ยวเจอกันมวยไทยเจ็ดสี อาทิตย์ที่7สิงหาคม วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ